สโลมาสกังคิยะพัทเทกรัตตสูตรว่าไโดยทรงแสดงเรื่องผู้มีราตรีเดียวเจริญแก่พระโลมาสกังคิยะ 286. ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณนะพระเชตวันอารามของอนาถบินทิกะเศรษฐีเขตกรุงสาวัตถีสมัยนั้นแลท่านพระ โลมาสกังคียะอยู่ที่นิคโครธารามเขตกรุงกบิลพัทแคว้นสกกะขณะนั้นเมื่อราตรีผ่านไปจันทนะเทพ,พบุตรมีวันณะงดงามยิ่งนักเปล่งรัศมีให้สว่างทั่วนิคโครธารามเข้าไปหาท่านพระโลมาสกังคียะถึงที่อยู่แล้วยืนณที่สมควรได้กล่าวกับท่านพระ โลมาสกังคียะอย่างนี้ว่าภิกษุท่านจำอุเทศและพิวังของบุคคลผู้มีราตรีเดียวจเจริญได้ไหมท่านพะโลมสกังคียะกล่าวว่าอาตมาภาพจำไม่ได้ส่วนท่านจำอุเทศและพิวังของบุคคลผู้มีราตรีเดียวจเจริญได้ไหมแม้ข้าพเจ้าก็จำไม่ได้อน,นึ่ง ท่านจำคาถาที่แสดงถึงบุคคลผู้มีราตรีเดียวเจริญได้ไหมอัตมาภาพจำไม่ได้ส่วนท่านจำได้ไหมข้าพเจ้าจำได้ก็ท่านจำได้อย่างไรเล่าภิกษุสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณนพระดุกรรมพลศิลาอาจที่ควงไม้ปริชัดตะกะในหมู่เทพชั้นดาวดึง ณที่นั่นเองพระผู้มีพระภาคได้ตรัสอุเทศและพิวังของบุคคลผู้มีราตรีเดียวเจริญกเทศชั้นดาวดึงว่าบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งใดที่ยังมาไม่ถึงสิ่งนั้นก็เป็นอันยังไม่มาถึง ส่วนบุคคลใดเห็นธรรมแจ้งที่เป็นปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆบุคคลนั้นควรจะริญธรรมนั้นให้แจม่มแจ้งบุคคลควรทำความเพียรตั้งแต่วันนี้ทีเดียวใครเล่าจะรู้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชมีเสนามากนั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายพระมุนีผู้สงบเรียกบุคคลผู้มีความเพียร ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนซึ่งมีปกติอยู่อย่างนี้นั้นแลว,ว่าผู้มีราตรีเดียวเจริญภิกษุข้าพเจ้าจำคาถาที่แสดงถึงบุคคลผู้มีราตรีเดียวเจริญได้อย่างนี้ขอท่านจงศึกษาเล่าเรียนและจำอุเทศและวิพังของบุคคลผู้มีราตรีเดียวเจริญเถิด เพราะว่าอุเทศและวิพังของบุคคลผู้มีราตรีเดียวเจริญประกอบด้วยประโยชน์เป็นเบื้องต้นแห่งการประพฤติพรหมจรรย์จันทนะเทพบุตรกล่าวดังนี้แล้วก็หายตัวไปณที่นั้นเอง287ครั้งนั้นแลท่านพระโลม,มาสกังคยะเมื่อล่วงราตรีนั้นไปจึงเก็บงามเสนาสะนะ ถือบาทและจีวรหลีกจาริกไปทางกรุงสาวัตถีเมื่อจาริกไปโดยลำดับได้เข้าไปยังพระเชตวันอารามของอนาทบินทิกะเศรษฐีได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควรได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าสมัยหนึ่งข้าพระองค์อยู่ที่นิโครธาราม เขตกรุงกบิลพัทแคว้นสักกะขณะนั้นเมื่อราตรีผ่านไปเทพบุตรองค์หนึ่งมีวันนะงดงามยิ่งนักเปริงรัศมีสว่างทั่วนิโครธารามเข้ามาหาข้าพระองค์ถึงที่อยู่แล้วยืนณนที่สมควรได้กล่าวกับข้าพระองค์ว่าภิกษุท่านจำอุเทศและวิพังของบุคคลผู้มีราตรีเดียวจเจริญได้ไหมข้าแต่พระองค์ผู้จเจริญ เมื่อเทพบุตรนั้นกล่าวอย่างนี้แล้วข้าพระองค์ได้กล่าวกับเทพบุตรนั้นว่าผู้มีอายุอาตมาภาพจําไม่ได้ส่วนท่านจําได้ไหมเทพบุตรกล่าวว่าแม้ข้าพเจ้าก็จําไม่ได้อันหนึ่งท่านจําคาถาแสดงถึงบุคคลผู้มีราตรีเดียวเจริญได้ไหมข้าพระองค์ตอบว่าอาตมาภาพจําไม่ได้ ส่วนท่านจำได้ไหมข้าพเจ้าจำได้ผู้มีอายุก็ท่านจำได้อย่างไรเล่าภิกษุสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณนะบรรดุกรรมพลศิลาอาที่ควงไม้ปริชัดตะกะในหมู่เทพชั้นดาววดึงณที่นั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสอุเทศ และวิพังของบุคคลผู้มีราตรีเดียวเจริญแก่เทพชั้นดาวดึงว่าบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วพระมุนีผู้สงบเรียกบุคคลนั้นแลว,ว่าผู้มีราตรีเดียวเจริญภิกษุข้าพเจ้าจำคาถาที่แสดงถึงบุคคลผู้มีราตรีเดียวเจริญได้อย่างนี้แลขอท่านจงศึกษา เล่าเรียนและทรงจำอุเทศและวิพังของบุคคลผู้มีราตรีเดียวเจริญเถิดเพราะว่าอุเทศและวิพังของบุคคลผู้มีราตรีเดียวเจริญประกอบด้วยประโยชน์เป็นเบื้องต้นแห่งการประพฤติพรหมจรรย์เทพประรุนั้นกล่าวดังนี้แล้วก็หายตัวไปณที่นั้นเองขอประธานว่ารโรกาสขอพระผู้มีพระภาคโปรดแสดงอุเทศและวิพัง ของบุคคลผู้มีราตรีเดียวเจริญแก่ข้าพระองค์เถิด288พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุก็เธอรู้จักเทพบุตรนั้นไหมท่านพระลมสกังคียะกราบทูลว่าไม่รู้จักพระพุทธเจ้าค่ะภิกษุเทพบุตรนั้นชื่อจันทนะจันทนะเทพบุตรสนใจ ใส่ใจกำหนดด้วยจิตทั้งปวงแล้วเงี่ยโสดสดับธรรมถ้าเช่นนั้นเธอจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าวภิกษุนั้นรับสนองพระดำรัสแล้วพระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสคาถาประพันธ์นี้ว่าบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งใดที่ยังมาไม่ถึงสิ่งนั้นก็เป็นอันยังมาไม่ถึงส่วนบุคคลใดเห็นแจ้งทมที่เป็นปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่กลอนแคลนในธรรมนั้นๆบุคคลนั้นควรจเจริญธรรมนั้นให้แจม่มแจ้งบุคคลควรทำความเพียรตั้งแต่วันนี้ทีเดียวใครเล่าจะรู้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้ เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนามากนั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายพระมุนีผู้สงบเรียกบุคคลผู้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนซึ่งมีปกติอยู่อย่างนั้นแลวว่าผู้มีราตรีเดียวเจริญบุคคลคํานึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วเป็นอย่างไรคือบุคคลไม่ดําเนินไปตามความเพลิดเพลิน ที่มีอยู่ก่อนนั้นว่าในอดีตเราได้มีรูปอย่างนี้ในอดีตเราได้มีเวทนาอย่างนี้ในอดีตเราได้มีสัญญาอย่างนี้ในอดีตเราได้มีสังขารอย่างนี้ไม่ดำเนินไปตามความเพลิดเพลินที่มีอยู่ก่อนนั้นว่าในอดีตเราได้มีวิญญาณอย่างนี้ภิกษุ บุคคลคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วเป็นอย่างนี้แลบุคคลไม่คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วเป็นอย่างไรคือบุคคลไม่ดำเนินไปตามความเพลิดเพลินที่มีอยู่ก่อนนั้นว่าในอดีตเราได้มีรูปอย่างนี้ในอดีตเราได้มีเวทนาอย่างนี้ในอดีตเราได้มีสัญญาอย่างนี้ในอดีตเราได้มีสังขารอย่างนี้ ไม่ดำเนินไปตามความเพลิดเพลินที่มีอยู่ก่อนนั้นว่าในอดีตรเราได้มีวิญญาณอย่างนี้ภิกษุบุคคลไม่คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วเป็นอย่างนี้แลบุคคลหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเป็นอย่างไรคือบุคคลไม่ดำเนินไปตามความเพลิดเพลินที่มีอยู่ก่อนนั้นว่าในอนาคตเราพึงมีรูปอย่างนี้ ในอนาคตเราพึงมีเวทนาอย่างนี้ในอนาคตเราพึงมีสัญญาอย่างนี้ในอนาคตเราพึงมีสังขารอย่างนี้ไม่ดำเนินไปตามความเพลิดเพลินที่มีอยู่ก่อนนั้นว่าในอนาคตเราพึงมีวิญญาณอย่างนี้ภิกษุบุคคลหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเป็นอย่างนี้แลบุคคลไม่หวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเป็นอย่างไร คือบุคคลไม่ดำเนินไปตามความเพลิดเพลินที่มีอยู่ก่อนนั้นว่าในอนาคตเราพึงมีรูปอย่างนี้ในอนาคตเราพึงมีเวทนาอย่างนี้ในอนาคตเราพึงมีสัญญาอย่างนี้ในอนาคตเราพึงมีสังขารอย่างนี้ไม่ดำเนินไปตามความเพลิดเพลินที่มีอยู่ก่อนนั้นว่าในอนาคตเราพึงมีวิญญาณอย่างนี้ภิกษุ บุคคลไม่หวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเป็นอย่างนี้แหลบุคคลง่อนงันในธรรมที่เป็นปัจจุบันเป็นอย่างไรคือปุถุชนในโลกนี้ผู้ไม่ได้สดับไม่ได้เห็นพระอริยะไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยะไม่ได้รับการแนะนําในธรรมของพระอริยะไม่ได้เห็นสัตบุรุษไม่ฉลาดในธรรมของสัตบุรุษ ไม่ได้รับการแนะนำในธรรมของสัตตบุรุษพิจนนารณาเห็นรูปโดยความเป็นอัตตาบ้างพิจารณาเห็นอัตตามีรูปบ้างพิจารณาเห็นรูปในอัตตาบ้างพิจารณาเห็นอัตตาในรูปบ้าง <อ ét> <al> พิจารณาเห็นเวทนาพิจารณาเห็นสัญญาพิจารณาเห็นสังขารพิจารณาเห็นวิญญาณโดยความเป็นอัตตาบ้าง พิจารณาเห็นอัตตามีวิญญาณบ้างพิจารณาเห็นวิญญาณในอัตตาบ้างพิจารณาเห็นอัตตาในวิญญาณบ้างภิกษุบุคคลง่อนแงนในธรรมที่เป็นปัจจุบันเป็นอย่างนี้แลบุคคลไม่งอนแงนในธรรมที่เป็นปัจจุบันเป็นอย่างไรคืออริยสาวกในธรรมวิน,นัยนี้เป็นผู้ได้สดับได้เห็นพระอริยะ ฉลาดในธรรมของพระอริยะได้รับการแนะนำในธรรมของพระอริยะได้เห็นสัตบุรุษฉลาดในธรรมของสัตบุรุษได้รับการแนะนำในธรรมของสัตบุรุษไม่พิจารณาเห็นรูปโดยความเป็นอัตตาบ้างไม่พิจารณาเห็นอัตตามีรูปบ้างไม่พิจารณาเห็นรูปในอัตตาบ้างไม่พิจารณาเห็นอัตตาในรูปบ้าง ไม่พิจารณาเห็นเวทนาไม่พิจารณาเห็นสัญญาไม่พิจารณาเห็นสังขารไม่พิจารณาเห็นวิญญาณโดยความเป็นอัตตาบ้างไม่พิจารณาเห็นอัตตามีวิญญาณบ้างไม่พิจารณาเห็นวิญญาณในอัตตาบ้างไม่พิจารณาเห็นอัตตาในวิญญาณบ้างภิกษุบุคคลไม่งอนแง่นในธรรมที่เป็นปัจจุบันเป็นอย่างนี้แล บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วพระมุนีผู้สงบเรียกบุคคลนั้นแลว่าผู้มีราตรีเดียวเจริญพระผู้มีพระภาคได้ตรัสภาษิทนี้แล้วท่านพระโลมาสกังขียะมีใจยินดีชื่นชมพระภาษิท์ของพระผู้มีพระภาคดังนี้แลโลมาสกังคียะพัตเทกรัตสูตรที่สี่จบที่สี่ 쪽 뒤에